รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรารีบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G p a s n i c e r Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเยอรมนี มั่นใจผม มั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
ติดแล้ว
ยังมันยังไม่ได้ติดไฟ
ไม่ติดแล้ว
อ๋อไฟเหรอ
โควิด
เอา
เอาเอาแล้วเปิดอย่างงี้เหรอ ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ต้องกลัวผมไม่ไปไหนเลย อยู่อยู่บ้านอย่างเดียว
เพราะคุณไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ
บต้อนรับสู่พ่อบ้าน
งานเข้า
งานเข้า
โอ้โห เขาเรื่องรอจบให้เราอีกนะ
เออรอจบรอจบ
ใช่ครับผม
ผมให้คุณทายว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเขาจะมาขายอะไร
เป็นชาวประมงแหละ
เป็นชาวบ้าน
ดูจากอะไร ดูจากอะไรฮะ
นี่ดูจากเตาถ่าน
อ
แล้วก็ปลาเยอะมาก
เออ่แล้วก็มีปลาเขาต้องเป็นชาวบ้านเป็นพ่อครัวชาวบ้านแม่ครัวชาวบ้านที่จะมาในรายการ
า ครับวันนี้เขาไม่ได้เป็นชาวบ้านธรรมดา
ครับ
เขาเป็นเชฟ
ครับผม
วันนี้เขาจะมารังสรรค์เมนูอะไรให้เหล่าบรรดาพ่อบ้านได้ลองชิมเฮ้ย
แล้ววันนี้เขาจะมารังสรรค์เมนูอะไรกันแน่
คิงก่อนบ่า
เชิ
ย
ญ
นี่
โอ้โห เชิญครับ
ว่ายังสวยมากมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่คิง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าพี่คิงมาทำไมฮะ
อ้าว ก็มาออกรายการนะครับมาโชว์ว่าความสามารถพิเศษของเราที่เราทำอยู่เนี่ยการอนุรักษ์ความเป็นไทยๆเอาไว้เนี่ย
ครับ
มันอยู่กับตัวเราก็เลยนำมาโปรโมทให้ดูครับ
ก็คือทำเมนู
ครับผม
ที่เขาเรียกเมนูเตาถ่าน
ของผมคือเมนูเตาถ่านสถานทุ่ง
นี่ทำเพจทำ
เออ
YouTube
ใช่ผมทำแล้วก็
อ่า ใช่ไหมเพจหรือ YouTube
เป็น Facebook แล้วก็ทำ YouTube ด้วย
ทั้งหมด
ไปทำด้วยกัน
ใช่ช่วงช่วงโควิดนั้นผมก็ทำเตาถ่านปันสุกด้วย
อ่า เออ
หิ้วเตาถ่านหิ้วถ่านเนี่ยไปนั่งทำกับข้าวให้คนจนคนยากไร้กิน
เอ
โอ้โ
อ
เฮ้ย
ห
แล้วคนชอบไหม
โอ้โห อร่อย
อันนั้นของเขาอันนั้นของโชเล่
เขาก็ชอบก็ได้ไปฟังเรื่องราวเขาก็นั่งทำกับข้าวไปด้วยแล้วก็
เออ คุยกับเขาไปแหละ
คุยสารทุกข์ดิบเขา
อ่า
เออดีนะอ้าวแล้ว
คือ
อ่าแล้วไม่จุดไฟจุดอะไรรอ
ก็เดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนบางบ้านที่เขามีต้นไม้เขาก็จะเอากิ่งไม้แห้งๆ
เออ
อ่า
มาจุดแล้วก็
แต่ของพี่คิง
ของผมนี่
อืม
ผมก็ใช้นี่เลย
ใช้อะไร
นี่นี่
อ๋อ
นี่
ฮะ
รองเท้าเนี่ย
ดีๆอยู่เลยนะ
อ้าวตัดจริงด้วยอ้าว
นี่แล้วก็ตัดอย่างนี้
เอ้าขาดเลยนะนั่นน่ะ
เดี๋ยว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 
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอารองเท้ามาจากไหน
ฮะ
รองเท้ามาจากไหน
หน้าสตูครับ
รองเท้า
อ้าวรองเท้าพี่เหรอ
เออ
ผมไม่นึกว่าคนอย่างพี่จะใส่รองเท้าแตะ
ก็ใส่รองเท้าแต่เนี่ยมาอัดรายการเนี่ย
เอาเหรอพี่
อ่ะยังไงอะขาขาดไปข้างนึง
โอ้พี่ไม่ต้องกลัว
เออ
ไม่ต้องอายเป็นแฟชั่นใหม่
เออ เออ
เพราะข้างนี้ผมก็ตัดไว้เหมือนกัน
อ๋อ
ตัดมาให้แล้วเรียบร้อย
นี่ นี่เขาเพิ่งทีมงานเขาเพิ่งซื้อมาให้พี่ไว้ใส่ในสตูตัดไซกิโถ
เออ
เอาเถอะพี่ใส่อย่างเงี้ยยังไงก็ไม่หาย
เออ
เออ
จริงๆถ้าเป็นรองเท้าใหม่ๆยังไงก็หาย
เอออย่างนี้ไม่หาย
มันต้องตัดเหมือนโรงแรมอ่ะ
ใช่ล่าสุดเนี่ยไปเวียนเทียนมา
อืม
อืม
ปกติคนอื่นเขาเวียนเทียนกันสามรอบ
ครับ
อืม
ผมเนี่ยเวียนเทียนห้ารอบทำไมฮะอีกสองรอบหารองเท้าให้หลวงพ่อ
ทำไมอ่ะ
หายหาย
รองเท้าหลวงพ่อหาย
ครับผมเออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงจะเอาเป็นเชื้อเพลิงจริง
ชาวบ้านเนี่ยเวลาเขาใส่รองเท้าแตะแบบนี้เขาจะใส่จนพื้นแบบสึกแล้ว
คือเก่าเก่าเอาเก่าเก่ามา
เก่าเขาก็เอามาตัด
ซึ่งใหม่ๆเขาจะไม่เอาใช่ไหม
จะไม่เอาจะไม่เอา
แล้วทำไม
ก็หาเก่าๆแล้วไม่เจอเดินรอบสตูแล้วเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเชื้อไฟอย่างดี
เออ อืม
นะครับเราก็เอาวางเอาวางลงไปตรงเนี้ย
อ๋อ แปลว่าถ้าคุณจะก่อเตาอั้งโล่ทีหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องเสียตังค่ารองเท้า
ไม่
คู่หนึ่ง
ถ้าอยู่บ้านอยู่บ้านที่เตาถ่านสถานทุ่งของผมใช้ไอ้นี่เขาเรียกว่าอ่าไม้เกี้ยไม้เกี้ยคือมันเป็นไม้ไอ้สนน้ำมันอ่ะ
ไม้น้ำมัน
เอามาจากภาคเหนือ
อืม
แล้วก็ก่อสุมไว้แล้วก็ ไฟมันก็ลุก
เมนูแรกที่จะทำคือ
ต้มข่าไก่ใส่มะกะลาครับ
อ่าหัวปี
เออ
ครับผม
หัวปีนะครับ
วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยเราต้องคัดสรร
อืม
ครับ
ฮะ
ผมจะต้องไปเลือก
ครับ
เอาที่มันดิบจริงๆ
เออ
เออ
เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นวัตถุสุก ใช่นี่เป็นไง นะครับ
เบาอ่ะ
<laughs> หมายถึงว่าเบามือ
เอามุกก็เบา
บางทีเราก็ต้องเล่นมุกแบบว่าเงียบๆดูบ้าง
มันก็ตลกเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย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  ไหนบอกว่าเบาไง
แสดงว่าหม้อร้อน
<laughs> ใช่หม้อร้อนแล้วนะครับอันนี้เราทำให้กะทิมันแตกมันสักนิดหนึ่ง
โอ้
โหกระจายเลยนะ
หืมกลิ่นมาเลยอ่ะ
หอมเลยอ่ะ
นี่ ครับ
โอ้ใส่ปุ๊บหอมปั๊บเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้
เออเนี่ยชอบอ่ะ
ที่ประจวบเขาเรียกกันว่าปลาเงี้ยน
อะอะ
ไม่ได้ไม่ได้หยาบ
ปลาอะไรนะ
เรื่องจริงเหรอ
จริงชาวบ้านเขาเรียกปลาเงี้ยนจริงๆ
เพราะว่า
อ่า
ชาวประมงก็กินไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีเสียงซีซาร์มันอร่อยตรงน้ำจิ้ม
อันนี้เป็นปลาปลาตัวมันเป็นไงยาว
ปลาหลังเขียวปลาอกกะแล้
อ๋อ
อ่า
อ่า
อันนี้ปลานี่คือแบบไม่ได้ผ่านกรรมวิธีอะไรเลย
อันนี้ผ่านอย.มาแล้วครับ
อะไรอ่ะ
อยุธยาครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวปลามาจากไหนนะ
นี่เรา ประจวบ
ประจวบแล้วมวยอ้อมอยุธยาไหม
ไปกลับรถที่นู่น
เอาเร็วเร็วเร็วลงลง
อ๋อ
กลับรถไกลมาก
ลงลงลง
เออปลาเงี้ยนนะครับ
ปลาเงี้ยน
อ้าวดู
ยังไง
โอ้แซ่บ
<laughs> โอ้ยแซ่บ
สิ
อ๋อ
จริงเหรอ
จริงๆพี่แล้วเนี่ยกินผักไม่คาว
นี่ข่าว
อืม
เหมือนกันเลย
ไม่ไออันเนี้ยมันเป็นน้ำจิ้มถั่วแต่พี่คิงอ่ะทำทำรสเผ็ดครั้งแรก
ใช่ครับ
ปลาเงี้ยน
อือหือ
กินเดี๋ยว
ไม่ไม่คาวไม่รู้สึกคาวเลยกินน้ำจิ้มแรงกว่ากินปลาอีก
อืม ใช่พลาสติกล้วนๆเลยฮะ
พลาสติกอะไรวะ
เนื้อปลาล้วนๆ
ทำไมเราถึงต้องใช้เตาถ่านอะ
หอมมาก
ผมว่ามันเสน่ห์ของมันเนี่ยคือพอตั้งแต่ไฟร้อนๆเนี่ยจนไฟพอมันเริ่มมอดเนี่ยกับข้าวมันก็สุกพอดีเราทำเตาแก๊สเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยแป๊บเดียวสุกแล้ว
อือฮึ อ่า
สิบนาทีไม่ทันได้คุยกับแฟนคลับก็เลยทำเตาถ่านนะสามชั่วโมง
ยังไม่ทันได้คุย ความหอมของเตาถ่านส่งผลต่ออาหารด้วยไหมฮะ
ส่งผลครับอันเนี้ยพอช่วงมันเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ ไก่ไก่บ้านเนี่ยมันจะใช้เวลาต้มอาจจะนานหน่อยเพราะว่า
อืม
เนื้อมันจะค่อนข้างเหนียว
อืม
นี่ใบมะกรูด แล้วก็ฉีก ฉีกมาใส่ไปอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
นี่เห็นไหมมันเริ่มเดือดมันจะพร้อมกันเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพร้อมกันเนี่ย
เออเออ เฮ้ยมันหอมมากเลยอ่ะพี่พุทธ
อ่า
อืมอืม
อาศัยน้ำตาลปี๊บ
อ่
อืม
อ่าผมใส่พอผมใส่ไปอย่างงี้นะ
า ครับ
อืม
อ่าเขาบอกบางคนบอกว่าเยอะไปเยอะไปผมก็ตักออกผมก็ตัก
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อันนี้ใส่อะไรฮะคุณช่วยบอกด้วยฮะ
น้ำปลาครับ <laughs> น้ำปลาที่จะอร่อยต้องเป็นน้ำปลาจากอ่าวไทยนะครับก็มันอร่อยผมมีความเชื่ออย่างนั้นครับ
ทำไมฮะ อืมแล้วนั่นน้ำอะไร
อ่า
มะขามเปียก
อ๋อ
ใส่เท่าไหร่ใส่เท่าไหร่
อ่า
อ่าแล้วแต่เราเลยครับจริงๆก็ใส่ปริมาณให้มันเท่ากัน
อ่า
ใช่ต่อไปนี่ก็นี่นะครับ
มกรา
หัวปลี
เมื่อไหร่ครับพี่
เอาเมื่อไหร่จะใส่
เมื่อไหร่จะเสร็จ
เรียบร้อยแล้วครับ
หมดเลยอ่ะ
เอาเราต้มข่าไก่ใส่หัวปลีเราเน้นที่จะกินหัวปลีตรงนี้
ครับ
ไม่เน้นไก่
เพราะว่า ไม่เน้นไก่ครับ อ่าเดี๋ยวคนซะหน่อยก็ได้ครับ
อ่า
อันนี้ได้แล้วเหรอ
เอาเดือดแล้วครับ
โหนี่
เฮ้ยดูดีนะเนี่ย
เนาะเนาะ
เฮ้ยดูดีจริงๆว่ะ
ผมว่าการต้มด้วยเตาถ่านเนี่ยมัน
อุ้ยกลิ่น
มันได้อารมณ์เยอะเลยนะ
อืม
G Plus Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโด ชงแล้วใสไม่มีสี
เดี๋ยวผมจะตำพริกแกง
อ่า
พริกแกงของ
เมนูต่อไปเหรอ
แปะซะปลาอินทรีนี่พริกแกงส้มนะครับใส่ลงไปนะครับโอเคเอาแบบเร็วๆเลยนะ
อ่า อ่า
อ่า
อันนี้
อันนี้คือ
อะไรอ่ะ
เนื้อปลาอินทรีต้ม
เหรอ
เอาใส่ลงเข้าไปเพื่อให้มันเข้มข้น
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่อันนี้เจ๋งนี่เจ๋ง
ใส่ลงไปครับผมกะปิ
แต่แต่หมายว่ายังไม่โขก
ยังเดี๋ยวใส่พร้อมกันแล้วก็โขลกทีเดียว
โอเคโอเค
นี่คือเมนูอะไรนะที่ทำ
แปะซะปลาอินทรีครับ
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะอันนี้ดูแบบ
เนาะน่ากินนะ
เก๋
เฮ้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  เฮ้ เฮ้
ออกยังไงตับนี้
อ่ะเราใส่น้ำมันพืชสักนิดนึงไหมฮะ
ฮะ นั่น น้ำมันพืชอะไรล่ะ
อ๋อนี่มีไทยอินนี่
ฮะ
ไทยอินอะไรอีกเหรอ
เอาอาไตมาไหมอาไตมาเอามาอย่างนี้จบเลยคือ
เนี่ยทำมาเสร็จแล้วไม่ต้องมาต้ม
ใช่ได้พี่ลิงผมเหลือเป็นกระสอบเลย เทปหน้าได้พี่รออยู่
เสียเวลานะ
นี่ดีนะผมมาเทปก่อนเขาเนี่ย
เออ
ถ้ารอเขาต้มเสร็จบูดทั้งทั้งแท่งเลยเนี่ย บูดหมดเลยเนี่ย
ต่อไปนะครับอันนี้จะค่อนข้างจะรวดเร็ว ส่วนอันนี้นี่ที่ที่เห็นนี่ก็คือที่เอามาขายผมทำตอนนั้นทำช่วงโควิด
อืม
ช่วงโควิดแล้วก็นอนนอนอยู่บ้านสามเดือนอ่ะไม่มีอะไรจะทำอ่ะก็เลยเข้าไปใน Facebook เห็นเพื่อนเขาขายอ่าอันเนี้ยปลาหวานปลาหวานก็คือไอ้ตัวเนี้ยที่สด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 ที่เรากินเนี่ยปลาอกกะแล้เนี่ยแล้วก็ทำปลาหวานแล้วก็มี
อืม อ่า
ตัวก้างปลา
ครับ
ก้างปลาหวานก้างปลาทูเนี่ย แล้วก็เลยเอามาขาย
อ๋อก็เลย
ที่ผมเอามาขายเพราะว่าเพื่อนเขาทำเป็นชาวประมงหมู่สองตำบลอ่าวน้อยคนประจวบเราก็เหมือนว่าทำก็กระจายรายได้เราก็มาช่วยโปรโมทให้เขา
อืมอืม อ่า คือเหมือนว่าช่วยเพื่อนช่วยฝูง
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าคนชื่นชอบ
คนชื่นชอบ
นี่เขาติดตาตรงนี้เลยนะครับปลาทูแดดเดียวหมักซีอิ๊วคิงก่อนบ่ายนะครับก็ช่วยช่วยชุมชนแล้วเราก็มีงานด้วย
ช่วยชุมชน ใช่ครับ
นี่
คนในชุมชนก็มีงานด้วยเราก็ถือว่าเราเป็นตัวค้าขายมี
ก็มีรายได้
พีอาร์
ใช่
อย่างนี้ถุงถุงละกี่บาทฮะพี่พี่คิง
อันนี้แพ็คละหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ
ร้อยสามสิบ
อ่า
ร้อยสามสิบบาทเหมือนกันร้อยสามสิบบาท
อันนี้ เหมือนกัน
ร้อยสามสิบบาทเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นแดดเดียวนะมันเก็บได้ไม่นานแต่ถ้ามันอยู่ในถุงแบบนี้มันจะเก็บได้นานหน่อย
โอ้ยใหญ่ไป
เขาบอกเสิร์ฟได้เลย
นี่ ผมชิมก่อนนะผมชิมก่อนนะ
อ่า ครับ
ครับผม อืม ร้อน
อร่อยแต่ขาดเปรี้ยวนี้
อ่ะอาไทยชิมอาไทยอาไทยชิมน้ำก่อน
ผมบอกเลยเรื่องอาหารนี่แม่ผมอยู่ในครัวมาสิบกว่าปี
เป็นแม่ครัว
ล้างจาน
อร่อยนะ
ขาดไปนิดนึง
ขาดเปรี้ยว
ขาดอีกนิดนึงจะไม่มีรสชาติอะไร
อีกหนึ่งเมนูนะครับผมจากเชฟเทเบิล
แปะซะไปซีครับ
แปะซะปลาอินทรี
กินได้เลยไหมอ่ะ
ผม สำลักแกงส้ม
เป็นไง เป็นไง
หอมมาก อร่อยเลยอ่ะ พริกแกงเข้มข้นมากครับ
ครับผม
เฮ้ยอร่อยเนี่ย
อืม
ทุกทุกอย่างครับถ้าเป็นสูตรของเตาถ่านสูตรโบราณเนี่ยมันจะเน้นเครื่องเครื่องปรุงวัตถุดิบที่ใช้
อืม
อืม
อันนี้อร่อยโคตรอร่อย
เฮ้ย
เอออร่อยว่ะ
อร่อยมาก
ครับผม
แต่ถ้าทิ้งไว้สักพักจะกรอบอีกเหรอ
ก็ไม่มันมันก็จะอ่าแข็งอีกนิดนึงแต่ว่าก็จะ
เดี๋ยวเป็นแบบนี้แหละ
อันนี้อกกันแล้ว
นุ่มๆประมาณนี้อกแล้ว
อันนี้ปลาทู
อืมอร่อย
อืมชิมอกกระแลก่อนนะฮะ
หวานนิด
อืมไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเพราะเราอยู่ทะเลเราเรากินบ่อยเรารู้ปกติมันจะมีกลิ่นตุตุที่ไม่น่ากิน
ใช่ครับ
อันนี้คือหอม
หอมอร่อยเลย
ดีเลย
อร่อยเลยไม่
ผมถามอย่างหนึ่งทำต้มข่าทำไม
เอออืม
เฮ้ย
อร่อยว่ะ
อร่อย
นี่คืออร่อยอร่อยจริง
ไม่คิดว่าจะอร่อยไปปลาจักระแล้อะไรเนี่ย
โอกะแล้
เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี่คุณผู้ชมดูตั้งแต่ต้นรายการนะครับอยากให้โฟกัสแค่ปลาอกกระแลกับ
ปลาทูแดดเดียว
ปลาทูแดดเดียวๆแค่นั้นพอ
อร่อยจริง
อร่อยจริง
ๆอร่อยจริงก้างเครื่องอร่อยหมดเลย
เราเสียเวลาไปร่วมชั่วโมงกว่ากับเมนูไก่กาเตาถ่าน ซึ่ง
ไก่บ้าน
ถ้าเรารู้ เราจะไม่อดทน
ขอจุดเตาอีกสักรอบได้ไหมครับ
ทำไมครับ
รองเท้ายังเหลือ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องจุดแล้วเตาตรงเตาถ่านถ้าจะดูเตาถ่านต้องติดตามที่
Facebook ครับอ่าณภัทรคิงก่อนบ่ายช่วงจิตรี
โอเค
ครับผมแล้วก็ช่องทางการซื้อสั่งซื้อเราขายออนไลน์
อ่า
นะครับก็เข้าไปที่ Facebook เหมือนกัน
Facebook เหมือนกัน
ครับผม
Facebook เดียวกันขึ้นอยู่ตรงนี้มีเบอร์ไหมไม่มีใช้ Facebook
ใช้ Facebook
ใช้ Facebook นะครับติดต่อช่องทางนี้
ครับผมเบอร์โทรก็ได้ครับ
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สี่แต่ห้ามโทรหลังเที่ยงคืนครับ
ทำไมทำไม
มีแผลอยู่ครับ
หมดแล้ววันนี้ขอบคุณนะไปอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางหน่อยครับอาไทยมาอยู่ตรงกลางด้วยครับอ้าวขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คิงครับ
ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพร้อมกับน้องขนมจีนและคุณตู่ค่ะนี่
ขนมจีนคุณตู่อร่อย
ไม่ใช่ขนมจีนขนมจีนแต่งงานกี่ปีแล้วเนี่ย
สองปีค่ะ
เอาเมื่อไหร่เมื่อไหร่ยังไงดีมี
กำลังกำลังผลิตอยู่ค่ะ
เอาเหรอเอาเหรอถ้ามีน้องแล้วยังจะทำงานไหมอ่ะ
ทำค่ะเพราะว่าคือความจริงแล้วแบบหนมจีนมองว่ายุคนี้เนี่ยคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะก็เป็น working woman ทำงานได้ด้วยแล้วก็ดูแลเขาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อันหนึ่งที่เห็นขนาดแต่งงานแล้วยังสวยสำหรับขนมจีน
ขอบคุณค่ะ <laughs> แต่ความจริงหนมจีนเป็นคนลุยมากเลยนะคะเป็นคนแบบชอบ activity ที่มันเป็นแบบ outdoor ชอบไปดำน้ำชอบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำกิจกรรมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหนูเรื่องผิวหนูต้องดูแลไหมคะ
คือเป็นคนที่แบบเต็มที่กับชีวิตมากจนบางทีก็ลืม
ดูไม่เหมือนนะดูไม่เหมือนนะ
จริงๆค่ะเป็นคนแบบว่าแบบไปดำน้ำไปอาบแดดอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยแคร์แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ตอนนี้นะหนมจีนก็ใกล้จะเลขสามเหมือนกันแล้วเป็นแบบยี่สิบปลายๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบปัญหาผิวอะไรเงี้ยแน่นอนแบบมีเหมือนทุกคนแน่นอนแต่ว่าหนมจีนเป็นคนที่ concern อะไรง่ายๆค่ะนิดๆหน่อยๆเราก็ต้องแบบเออไปปรึกษาว่าแบบเออเราจะต้องทำยังไงดี
ต้องหาผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าหนมจีนกังวลเรื่องริ้วรอยเพราะพอมีริ้วรอยปั๊บเรื่องอื่นนะคะปัญหาอื่นมันก็จะตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นสิ่งที่ขนมจีนเลือกขนมจีนเลือกอะไร
ขนมจีนเลือกนิวราเดิมค่ะ ซึ่งนิวราเดิมเนี่ยเขาเป็นเซรั่มตัวดังจากเกาหลี ที่สามารถบำรุงให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ดูฉ่ำวาวขึ้นทันทีหลังจากใช้เลย
อืม
แล้วก็แลดูยกกระชับมากขึ้นด้วยค่ะคือดีมากๆ
อือหือ
เพราะว่าของเราเนี่ยเข้มข้นจริงๆเนี่ยจากที่ดูนะคะ ขวดเท่านี้นะคะจิ๋วแบบนี้ใช่เป็นเซรั่มค่ะขวดหนึ่งใช้ได้
เป็นเซรั่มเหรอคะเป็นเซรั่ม
สอง วัน แบ่งใช้ สอง วันค่ะ
อือหือ
แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็ค่อยมาใช้อีกขวดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ ประหยัดเวลามาก แทนที่เราจะต้องมาทาครีมทุกวันอะไรทุกวัน ประหยัดเวลากับนูราเดิมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหนมจีนมาที่นี่ทั้งทีก็จะต้องมาบอกโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณผู้ชมทุกคนแน่นอนนะคะนูราเดิมนะคะ ปกตินะคะเซตใหญ่นะคะ หนึ่งกล่องมี สาม ขวดนะคะ จะอยู่ในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
มีอะไรบ้างคะ
จะมีทั้งหมดสามขวดด้วยกัน
อ่า
สามขวดด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะนี่เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีขวดกรวยให้อย่างนี้ค่ะ แต่วันนี้พิเศษมากๆจาก แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษเหลือเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
อือหือ
แล้วก็สำหรับ ห้าสิบ สายแรกค่ะที่โทรเข้ามานะคะ จะได้รับเพิ่มไปทันทีนะคะมาสก์อีก หก แผ่นค่ะ
อืมนี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ
อ่านี่อย่างนี้เลยนะคะเป็นเซตนี้เซตใหญ่
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะทดลองใช้ก่อน เราก็จะมีเซตเล็กให้ทดลองเหมือนกัน ซึ่งปกตินะคะ
ครับ
หนึ่ง ขวดจะอยู่ในราคา สามพันสามร้อย บาท แต่วันนี้พิเศษสำหรับแฟนรายการค่ะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ จะแถมไปเลยค่ะ มาสนะคะ อีก สอง แผ่นด้วยกันค่ะ
เพราะฉะนั้นติดต่อได้ที่ไหนคะ
อ่า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สองสาม
สองสาม
ค่ะ โอ้โหจำง่ายนะจำง่ายเลยค่ะ
จำง่ายมาก
คุณจะได้ทั้งหมดคือสามขวดมาพร้อมกันในกล่องนี้
ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะเซตใหญ่
ที่มาร์กหน้าอีกสาม สามแพ็คนะคะสามแพ็ค
ใช่ใช่ค่ะเลิศมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าคือไม่ใช่แค่ขนมจีนที่ใช้นะคะ คือคุณแม่เนี่ยเหมือนเขาคงเห็นว่าแบบเอ้ยช่วงนี้ทำไมหน้าดีขึ้น เขาแอบเอาไปใช้ด้วยค่ะ เพราะตอนนี้คุณแม่ก็คือหน้าฉ่ำวาวเยี่ยงสาวเกาหลี ใช่
หมายถึงว่าหมายถึงว่า
ค่ะ
ค่ะ
หลักการมันคือเราเอานี้มันใช้แค่สมมติว่ากี่วันครั้ง
ค่ะ ก็คือเอ่อสองวันค่ะ
สองวัน
ขวดหนึ่งเนี่ยแบ่งใช้แค่สองวัน
สองวัน
จบ
แต่เราสามารถใช้ได้ทุกทุกวัน
ค่ะ
ทุกวันเช้าเย็น
ใช้ทุกวันก็ได้ค่ะทั้งเช้า
ทุกวันก็ได้นี่
เช้าเย็นก็ได้
ทั้งเย็น
บีบอย่างนี้นะ
ค่ะ
อ๋อ
คะจะเราจะมีแบบว่าเอ่อเป็นตัวนิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็บีบแล้วเราก็ทาไปอย่างนี้
อืม
เนื้อเซรั่มเราจะบางเบาค่ะ แบบไม่หนักเลยนะคะผิว
ส่วนผสมค่ะคุณตู่ขามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ingredients ค่ะ
ที่พี่หนูแหม่มถามว่ามันพิเศษกว่าเซรั่มทั่วไปยังไงนะคะ
ยังไง
ตัวนี้เราจะมี ingredient ที่สำคัญค่ะ เราจดสิทธิบัตรชื่อว่า M-Biome บี ที จะออกฤทธิ์นะคะ ช่วยยับยั้งริ้วรอยค่ะ
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของไฮยาลูรอนด้วย
อื
ถึง สอง ประเภททั้งโมเลกุลใหญ่
ม
แล้วก็โมเลกุลเล็ก
ค่ะ
ช่วยทำให้ผิวยกกระชับด้วย
อืม เห็นบอกว่าหนึ่งขวดเนี้ยมีส่วนผสมที่เป็นสารอาหารสำหรับผิวจริงๆเนี่ยถึงห้าสิบเจ็ดชนิด
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็มีสารอาหารครบไปเลยค่ะ ห้าสิบเจ็ดชนิด
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
เต็มเต็มค่ะใช
เพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องของริ้ว
่
ริ้วรอย
รอย
รอย
ค่ะ เติมเต็มริ้วรอย
มาร์กล่ะคะมีคุณสมบัติอะไร
ในส่วนของมาสก์ที่เราแถมไปนะคะ ก็จะแตกต่างจากมาสก์ทั่วไปในท้องตลาดด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราใช้ตัวไบโอเซลลูโลสเป็น
ครับ
Gen โฟร์ของมาสก์ตอนนี้ เวลาการใช้เนี่ยเราต้องมีการฉีกลอกถึง สอง ครั้งด้วยกัน เพราะว่าเราใช้ตัวไบโอเซลลูโลสนี่แหละ แล้วที่สำคัญในมาสก์เนี่ยมีสารอาหารอีก ยี่สิบเก้า ชนิดค่ะ
ว้าว
ก็ถือว่า ใช้ควบคู่กันไปนี่รับรองว่าหน้าฉ่ำวาวแน่นอน แล้วก็ยกกระชับเป็นการดูแลตัวเองที่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ
เสริมจากการที่เราจะต้องไปตามคลินิกต่างๆ
้
ก็ดูแลตัวเองที่บ้านได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้มาร์คเนี่ยเราไม่ได้มาขายนะคะไม่มีให้ซื้อนะคะ
ต้องซื้อในโปรเพราะว่ามาพร้อมโปรอยู่แล้ว
ถูกต้อง ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นขอย้ำโปรอีกสักทีแล้วกันนะ
อือหือ
ครับผม
คะสำหรับเซตใหญ่นะคะเซตนี้ค่ะจากปกตินะคะหนึ่งกล่องนะคะมีสามขวดนะคะในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้พิเศษนะคะสำหรับแฟนรายการเหลือเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแล้วก็ห้าสิบสายแรกนะคะที่โทรเข้ามาจะสามารถรับมาร์คนี่เหมือนที่พี่ตู่บอกเลยนะคะหกแผ่นไปได้ฟรีๆเลยค่ะอ่าแล้วก็มีไซส์เล็กเหมือนกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะลองนะคะ
อื ม
ครับ
ก็หนึ่งขวดนะคะปกติราคา สามพันสามร้อย บาทนะคะแต่วันนี้พิเศษนะคะเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแล้วก็ห้าสิบสายแรกที่โทรเข้ามาฟรีมาร์คสองแผ่นค่ะ
นี่เลย
ค่ะ
ถ้าอยากซื้อให้โทรมาที่
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม ค่ะ คือเรารักสวยรักงามแล้วเนี่ยก็ต้องรักตัวเองด้วยเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะต้องมั่นใจจริงๆว่าสิ่งสิ่งนั้นนะคะมีมาตรฐานเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเกิดเลือกอะไรที่ไม่ดีแล้วเกิดเสียโฉมขึ้นมาต้องมาเสียเงินรักษาอีกอะไรอย่าง
ครับ อืม อืม
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
เงี้ยค่ะ ถูกต้องไม่คุ้มเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคือมั่นใจได้เลยว่า
ใช่ค่ะ
Neuraderm ของเราเนี่ย made in Korea จริงๆนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองนะคะการผลิตนะคะผ่าน จี เอ็ม พี นะคะรวมถึงได้ ไอ เอส โอ ด้วยจากเกาหลีไม่ใช่แค่จากทางไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าของเขาดีมีคุณภาพจริงๆค่ะ
อืม อ่า
เบอร์ก็จำง่ายนะโทรมาเลยศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม
จริงรอบเดียวผมจำได้เลย
เออจำได้เลย
ใช่ไหมคะ
อ่ะลองพูดเบอร์สิคะ
ง่าย
ศูนย์สองหนึ่งสองสามสี่ห้าสองสาม
นี่
เออ เออ
เอาล่ะทุกคนขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวลาหมดครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงห้านาทีทางช่อง เวิร์คพอยท์ หมายเลข ยี่สิบสาม กับรายการ
พ่อบ้านงานเข้า